สวัสดีครับ ผมสุวิซ่านะครับคอลัมนิสต์หนังสือพิมพ์สปอร์ตพูลและสตาร์ซ็อกเกอร์นะครับวันนี้เราเจอกันวัน พฤหัสบดีที่ 7 สิงหาคมนะครับซึ่งวันนี้โปรแกรมฟุตบอลยุโรปอย่างเข้มข้นน่าติดตามเยอะมากนะครับในส่วนของบทวิเคราะห์คลิปนี้นะครับผมจะโฟกัสไปที่ การวิเคราะห์นะครับฟุตบอล2คู่ศึกยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบ 3 นัดแรกนะครับก่อนอื่นนะครับขอขอบคุณแล้วก็แนะนำนะครับราย @swn89 เรื่องการเงินมั่นคงปลอดภัยครบครันและตอบโจทย์ทุกอย่างรวมถึง สามารถรับชมฟุตบอลสดฟรีทั่วทุกมุมโลกได้แบบจัดเต็มฝากไว้ที่ราย @swn89 เอาไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับคู่แรกของยูฟ่ายูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบ 3 นัดแรกนะครับไปกันที่การเจอกันระหว่าง 2 ทีมในโซนสแกนดิเนเวียฮักเคนของสวีเดนพบกับบรานของนอร์เวย์ ประสบการณ์ในเวทียุโรปของฮักเคนอาจจะมีมากกว่านะครับและวันนี้ได้เล่นในบ้านก่อนนะครับแต่ถ้าเกิดดูจากความลงตัวและเกมรับยังดูมีปัญหานะครับวันนี้เจอกับทางบรานนะครับของนอร์เวย์ซึ่งพัฒนาขึ้นมาเยอะมากในช่วง 2 ปีหลังสุดนะครับแม้ในถ้วยใหญ่ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกพวกเขาจะแพ้ต่อซาลบวกจนตกมาเล่นในถ้วยนี้นะครับแต่ถ้าเกิดดูจากรายละเอียดแท็กติกการเล่นต้องบอกนะครับว่ายอดเยี่ยมเกมรุกอันตรายการเข้าทำหลากหลายนะครับซึ่งวันนี้การมาเยือนฮักเคนผมบอกนะครับว่าพวกเขาจะสู้ได้ดีนะครับแล้วก็ในแง่ของความสดมั่นใจเกมรุกพื้นที่สุดท้ายดูเด็ดขาดมากกว่าเพราะฉะนั้นกับโจทย์นะครับที่เปิดมาให้ไม่มีฝั่งไหนได้เปรียบเสียเปรียบเชียร์ทางบรานนะครับเชื่อว่าโมเมนตัมแบบนี้พวกเขาจะไม่แพ้นะครับหรือกระทั่งเฮเต็มด้วยการบุกมาเบียดชนะเก็บ ชัยกลับออกไปได้เชียร์บาทนะครับในคู่นี้ คู่ต่อมาเราไปกันที่การเจอกันระหว่าง FCSB หรือว่าสเตอัวบูคาเรสต์ของโรมาเนียพบกับดิต้าของโคโซโว คู่นี้แน่นอนนะครับว่าเกรดบอลศักยภาพชื่อชั้นประสบการณ์ของ FCSB ดีกว่าเยอะแต่ถ้าเกิดดูจากฟอร์มการเล่นในช่วงนี้พวกเขาแย่จัดไม่ฟื้นนะครับผ่านมา 9 นัดทางการฤดูกาลนี้พวกเขาชนะโจทย์เพียงแค่ 2 นัดและแพ้โจทย์ถึง 7 นัดนะครับเกมรุกอาจจะดีแต่เกมรับแย่เสียประตูง่ายนักเตะเสียความมั่นใจวันนี้เจอกับทางดิตานะครับซึ่งพัฒนาขึ้นมาเยอะมากประสบการณ์อาจจะน้อยนะครับแต่เรื่องของแท็กติกการเล่นลูกล่อลูกชนความสามารถเฉพาะตัวไม่ธรรมดานะครับแล้วก็สภาพร่างกายสดมากกว่าจังหวะโต้กลับหวังผลได้ผมมองนะครับว่าในยามที่ FCSB อยู่ในช่วงขาลงขาดความมั่นใจไม่แกร่งเหมือนเดิมมันจะเป็นต้องเอาชนะขาดชั่วโมงนี้เชียร์ทางดิตานะครับเชื่อว่าจะสู้ได้ดีแล้วก็ไม่น่าแพ้ขาดกับออกมาเชียร์ดิตานะครับวันนี้ครับ2คู่ในคลิปนี้ฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกประจำคืนนี้นะครับ เชียร์บรานและดิตาขอทุกท่านเชียร์บอลแบบมีความสุขนะครับเฮงๆรวยไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ